ควีนร้อนอ่ะไม่ใช่ร้อนธรรมดานะแต่ร้อนมาก
มาขนาดนี้แล้วไม่ใช่ร้อนจนผิวเปลี่ยนสีนะคะ ข้างในเนี่ยร้อนด้วย
อาการร้อนในเป็นยังไงบ้าง
จะรู้สึกแบบร้อนวูบวาบข้างในแล้วก็กระหายน้ำ
อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Health Me Happy สุขภาพดีสร้างความสุขนะคะ วันนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนค่ะ ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะคะ มันก็คือร้อนมากๆด้วยอะค่ะ น้องควีนว่ายังไงคะ
ร้อนค่ะร้อนจริงๆ เพราะว่าด้วยอากาศเนาะทุกวันนี้เราก็รู้อยู่แหละเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมแล้วอุณหภูมิบ้านเราอ่ะเวลาเช็คในแอปพลิเคชันคือขึ้นไปถึงสามสิบหกแล้ว
อืม ค่ะ
บางทีมากกว่านั้นอีกนะคะก็คือข้างในนี่คือเผาแบบเหมือนอยู่ในตู้อบอะค่ะและโดยเฉพาะปัญหาของหนูเลยอะเป็นคนที่ร้อนง่ายแต่ไม่ใช่ข้างนอกรู้สึกร้อนนะแต่ข้างในจะรู้สึกร้อนอืมแล้วพอร้อนปั๊บก็จะหัวร้อนหงุดหงิดด้วย
เออ อืม อืม อืมเพราะอาการร้อนในนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งของน้องควีนน่ะที่เราอยู่กันมาเนาะเราเข้าใจกันเลยว่าน้องควีนก็จะมีแบบปากแห้งคอแห้ง
อืม
กระหายน้ำข้างในเหือดเหือดเนาะแล้วก็ระบบขับถ่ายก็กลายเป็นว่า
ใช่ อืมมันเหมือนชะงักเลยค่ะไม่ทำงาน
ออกยากด้วยไม่ได้มาปกติเออแล้วก็ไปไปมาไมเกรน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปวดหัวอันนี้จะเป็นบ่อยๆเลยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เดี๋ยวเรามาหาทางออกกัน
อันนี้จริง ใช่ค่ะ ได้ดี
ว่าเราอ่ะจะมาช่วยลดความร้อนได้อย่างไร
อืม
จริงๆแล้วอ่ะโดยส่วนตัวพี่นะพี่ชอบอุ่นๆร้อนๆมากกว่าหนาว
อืม
อืมอาจารย์ของพี่อ่ะเวลาบินมาจากยุโรปเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาที่เมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขามาในห้องประชุมที่เย็นมากๆอ่ะเขาก็จะบอกว่า
เขางง
เขาอุตส่าห์มาเมืองไทยเขาอยากเจอความร้อน
หนี หนีหนาวก็มาเจอหนาวห้องแอร์นะคะ
ใช่เขาก็จะแบบว่าขออากาศธรรมดาของเมืองไทยได้ไหมคือก็เลยจะเห็นว่าเวลาหนูไปเที่ยวทะเลไปภูเก็ตไปกับฝรั่งเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะแบบวิ่งหาแดดเนาะแล้วก็ชอบอยู่แบบ
ค่ะ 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 ใช่ อยู่
ท่ามกลางความร้อน
อาบแดดเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยหนูก็อาบแดดนะแบบอาบแดดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะส่วนใหญ่ก็ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะแต่บางคนอ่ะเราจะเห็นฝรั่งแบบไปอาบแดดตอนเที่ยง
อ่า ค่ะ อืม
บ่ายโมงแล้วหนูรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันร้อนเกินไป
อืม
แล้วแบบจากประสบการณ์ที่ไปเที่ยวมาก็จะเห็นนะคะแบบ
ค่ะ
ร้อนแล้วแบบเหงื่อแตกแล้วมีอาการเหมือนจะเป็นลมอ่ะแบบเฮ้ยเธอไหวหรือเปล่าเธออาบแดดตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมแสดงว่าเขารู้สึกแบบว่าหิวแดด
ผิวแดดจนลืม
ภาษาเราหิวแสงจ้า
เขามาก็หิวแดดนะคะ
เอ๊ะหิวแดดหรือหิวแสงจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือความร้อนอ่ะมนุษย์วิ่งหาแสงอ่ะคือความอุ่นเนี่ยมันทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามมีการสังเคราะห์แสงมีการเจริญเติบโตเนาะมนุษย์เราก็เช่นกันคือความร้อนอ่ะที่ไม่ใช่ร้อนในอ่ะแล้วเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมเนาะมันก็จะทำให้เซลล์ของเรามันสุขภาพดีแล้วที่สำคัญวิตามินดี ก็ได้มาจากสิ่งนี้ด้วยนะเออก็จะจะยิ่งทำให้เราอะมีแรงทีเนี้ยรู้ไหมว่าฝรั่งอะเวลาเขาจะต้องมีสองปัญหาที่เวลาเจอเวลาเป็นลมเนาะคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้เจอหรือเวลาไปอินเดียพี่ไปอินเดียนะแล้วช่วงที่ร้อนจัดๆตอนนั้น สี่สิบจุดห้า สี่สิบจุดห้า องศาตอนนั้นน่ะเอ่อคนอินเดียเขาขายอะไรรู้ไหมเขาขายบวบงูยาวๆคือเหมือนกับว่าแบกๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีบวบยาวๆอะค่ะแล้วก็ขายแบบสับๆๆขายแล้วก็แบบเขากินกันอย่างนั้นเลยอะ
หมายถึงว่าทำกินสดๆเลยเป็นรอเลยเหรอคะ
เออกินกันแบบนั้นคือคือมันจะมีการขายแบบรออย่างนั้นเลยอะค่ะอันเนี้ยเจอเจอเองก็เลยแบบว่าอ๋อใช่ค่ะแล้วก็เลยถามว่าถามถามคนที่อยู่ที่นั่นว่าแบบว่าทำไมถึงแบบกินกันอย่างนี้ดูเขากินกันแบบว่าสนุกสนานมากเลยแก้ร้อนใน
อ
ไม่งั้นมันจะร้อืนมากๆเลยนะคะก็จะบอกว่าอาหารของเมืองไทยเองนะคะที่แก้ร้อนในนี้ก็มีเหมือนกันนะเออก็จะแบบ
ม อืมก็มีเหมือนกัน ค่ะ หนูก็เอามานะวันเนี้ย
นำมาให้ทุกคนได้มีมุกในการที่จะไม่ร้อนในก่อนอื่นให้ความรู้ก่อนดีกว่าเนาะว่าอาการลมแดดหรือ heat stroke นะที่ตอนนั้นที่เราเราคุยกันหลังไมค์ว่าน้องควีนบอกว่าเวลาเจอฝรั่งแบบเป็นลมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลมจากอะไร
ค่ะจริงๆอ่ะคุณย่าเคยเป็นทั้งๆที่วันนั้นน่ะสำหรับเราไปกินข้าวอ่ะไม่ร้อนนะแต่พอหันไปอีกทีคือหน้าตาปากซีดหมดแล้ว
อืม อ๋อเจอคนเป็น heat stroke กับตัวแล้วใช่ไหมอาการ heat stroke นะคะก็คืออุณหภูมิแกนกลางสูงกว่า สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสหมายความว่าพอวัดปุ๊บนี่แบบอยู่ดีก็ฟืดขึ้นเลย สอง ไร้เหงื่อ ไม่มีเหงื่อออกนะมันเหมือนแบบข้างในมันไม่สามารถแบบขับความร้อนได้ สาม คือกระวนกระวายดูแบบกระสับกระส่ายดูแบบ lost conscious ไปเลยอะค่ะบางคนแบบว่าเป็นลมหมดสติอย่างเงี้ยไปนะคะก็ให้ทำแบบให้ทำการปฐมพยาบาลนะคะยกขาสูงเนาะแล้วก็คีปทำให้ร่างกายแบบคลายความร้อนได้ดีๆนะคะหรือในกรณีของการที่เป็นลมจากการที่สูญเสียเกลือแร่นะคะเราก็ดูว่าถ้าเหงื่อออกเหงื่อออกแบบไม่หยุดอะเยอะมากๆเนี่ยแล้วก็ความดันตกอะ อันนั้นก็คือแบบเนี่ยกินเกลือแร่นะแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นสองแบบด้วยกันแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเรามีวิธีการป้องกันอ่า สิบ ผักของไทยเรานะคะที่หาได้ตามท้องตลาดเลยอันนี้คือไปช็อปรวดเดียวนะจ๊ะได้มาเลยสิบตัวจ้ะน้องควีนเอามาให้โชว์คือหาง่ายมากนะ
มา
หนึ่งคืออะไรบ้างเอาน้องควีนโชว์สิ
เดี๋ยวเรายกมาก่อนนะคะตรึงตรึงของพี่หมอมีอะไรบ้างคะมีไหมพี่หมอมีเปานี่
ของพี่หมอ้ก็มีหนึ่งสองสามสี่
จัดมาสวยงาม
ห้าอ่าของพี่มีห้าน้องควีนก็มีห้าประเภทตัวแรก
โอเค เอาตัวที่แบบหนูรู้จัก
อืม
ชัวร์
หนึ่ง
แตงกวาค่ะ
ใช่แ
อันนี้ถูกต้องนะคะ
แตงกวาเป็นยาเย็นเอามาได้ทั้งปั่นแล้วก็พอกหน้าพอกตัวแก้แบบ sunburn
อันนี้มีน้ำเยอะจริงๆ เพราะเวลาเรากัดเข้าไปเราจะรู้สึกว่า อืมชุ่มน้ำมาก
ใช่ค่ะนอกเหนือจากแตงกวาพี่เอาแตงไทยอ่อนอ่ะ
อันนี้นะคะ
อ่าอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกันเลย
อันนี้หนูไม่เคยเห็นนะเอาจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่เห็น
อ่า แตงอ่อนแตงอ่อน
มีมีลักษณะเหมือนแตงโมเบาๆนะคะ ด้วยสีของมัน
ใช่ ถูกค่ะอันนี้เป็นพืชพันธุ์แตงเหมือนกันซึ่งข้างในเขามีน้ำเยอะพอกินไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ข้างในเย็นลงอ่า สองพี่นำมา
ของพี่หมอเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเขามา
ไม่ได้มาเล่นๆเลยค่ะตั้งใจมาให้ประโยชน์ผู้คนที่แท้จริงเลยนะคะเห็นไหมคะสองพี่หมอขอขอนำเสนอ ไหลบัว
ไหลบัว
ไหลบัวเนี่ยข้างในนี้เป็นเส้นใย
ยำไหลบัวอร่อยมา
ยำไหลบัวนี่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 
ก
ตัดบัวไม่ให้เหลือเยื่อใย
อ๋อ
เออนะเนี่ยอย่าให้เหลือเยื่อใยกันนะจ๊ะเวลาจะตัดใครออกจากชีวิตแล้วดูสิจ๊ะ
โอ้โห
เยื่อใยยังอยู่ <laughs> นะ
ยาวมากเลยค่ะ
อันนี้เนี่ยเอามาทำได้ทั้งส้มตำเนาะเอามาทำยำนะยำไหลบัวหรือเอามาทำเป็นแกงกะทิก็ได้อันนี้จะอร่อยดีงามมากเลยค่ะ
อืม อืม
สองแล้วนะคะไหลบัว
เมนูแล้วแบบอยากมากเลยค่ะ
ห้าสามไปที่น้องควีนก่อนค่ะสาม
อันนี้นะคะ เขาเรียกว่า กระเจี๊ยบ <laughs> มีคนใบ้อยู่หลังหลังกล้องด้วยใช่
กระเจี๊ยบเขียว
ชอบเวลาเขาไปทำหม่าล่าที่เขาเสียบไม้แล้วไปย่างเป็นเมนูโปรดที่แบบจะสั่งกลับมาบ้านตลอด
อ๋อ เมนูนี้นะคะจะบอกว่าขับถ่ายดีมากเอามาหั่นหั่นหั่นนะคะแล้วทำเป็นไข่เจียวกระเจี๊ยบ ไข่เจียวกระเจี๊ยบเขียวแล้วสิ่งที่ตอนนี้เราจะเจอกระเจี๊ยบเขียวอยู่ในผักกรอบ อยู่ในผักที่เขาเอาไปอบกรอบเยอะอันนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะก็ความเมือกเมือกข้างในของเขาอะค่ะทำให้ระบบขับถ่ายถ่ายได้คล่องมากเลยอืม
ต่อไปของพี่หมอมีอะไรคะ
ถัดไปนะคะนี้
หนูเห็นหนูเห็นอะไรไอ้กลมๆอะค่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
อันนี้หนูรู้มะนาว
มะนาวค่ะ
ถ้าทายผิดนี่คืออายเขานะ
น้ำมะนาวน้ำมะนาวนะคะคือความเปรี้ยวของเขานะสรรพคุณความเปรี้ยวอ่ะบำรุงธาตุน้ำนะก็จะแค่แค่นึกถึงอะ
น้ำต่อมน้ำลาย
น้ำลายออกนะ นึกถึงน้ำลายออกนะแล้วถ้าเกิดว่าดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆน้ำเสียงมาละทุกอย่างช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยจ้ะอะไรก็ตามนะที่เป็นเส้นใยหรือช่วยเรื่องกระบวนการขับถ่ายก็แก้ร้อนในได้ซะส่วนมากเลยแต่ตัวผิวมะนาวมีสรรพคุณเป็นตัวขับลมนะ ความผิวของเขาอะค่ะก็จะแบบขับลมได้เหมือนกันแบบเจ๋งมากๆอ้าวถัดไปเมื่อกี้สี่แล้วใช่ไหมคะห้า
นี่ค่ะอันนี้จะอยู่ในแกงส้มนะคะพบเจอบ่อย
ดอกแค
ดอกแครอืม
หนูน้องควีนลองแกะดอกแครสิคะข้างในเขาก็จะเจอเป็น
มีอะไรเอ่ย
อ่าแทนแทนแท น
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ
เขาจะมีเป็น
เขามีเป็นห้องเหรอคะ
เขามีเป็นเกสรดอกแค
เดี๋ยวนะคะยังไม่เจออ๋อนี่ค่ะเจอแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ตัวขมเลยลูก ตัวนี้ตัวขมเลย ซึ่งขมอันนี้ช่วยดับร้อนได้อย่างดี ถ้าเกิดว่ากินไปด้วยนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยา ก็จะกินเนี่ยค่ะ ดอกแคลวกจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ย เออ หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ลำพังไม่อยากเอาขมเนี่ย เอาแค่เส้นใยจากดอกแคนะคะ ก็เอาดึงเอาตรงขมๆออก เด็กก็จะได้กินได้ด้วย อันนี้ก็จะแบบอร่อยมากๆเลย อันนี้ก็คือลดร้อนใน
ได้หลายเมนูเลยนะคะ
แกงส้มเนาะชอบมาก
อืมใช่ใช่เราชอบกินแกงส้ม
เป็นเสน่ห์ปลายจวักค่ะ ควีนนี่ของเราก็จะแบบทำอาหารเป็นนะ อ้าว ถัดไปนะคะ อันนี้ อึบ
คุ้นๆจังเลยอ่ะ
คุณไหมจ๊ะที่รัก
ตำลึง
ตำลึง
เก็บข้างบ้านเมื่อก่อนบ้านคุณยายม
เยอะมาก
ี
ตำลึงนี้สรรพคุณเป็นยาเย็น
นี้ตั้งแต่มาอยู่ในเมืองอ่ะหนูไม่ค่อยเห็นแล้ว
ใช่ ตำลึงนะคะ ก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็เป็นยาเย็นเนาะ ใครก็จะกินแบบแกงจืดตำลึง เต้าหู้หมูสับนะ ใครนึกเมนูตำลึงได้อีกนี่บอกมานะ
มีเมนูอะไรอีก
เออ นะ น้ำคั้นเนาะ คั้นตำลึงเนาะ ไข่เจียวตำลึง เอ่อ ไข่ตุ๋นตำลึง หมอ หมอเคยทำเป็นคิช อ่ะ เคย เคยออกแบบเมนูคือเป็นคิชตำลึงนะก็จะแบบว่า
ค่ะ ฟิวชั่นไปอีก
สามารถเอาตำลึงเข้ามาอยู่ใน ในเมนูได้ตลอดเวลา หรือบางทีลวกเอากินกับน้ำพริกก็โอเคแล้ว หกอย่างละ
อืม
เจ็ด
ต่อไปค่ะอันนี้นะคะ เอ่อลูกมะระ
มะระขี้นก
มะระขี้นก
ใช่
เพราะว่าโอ้เพราะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะขู่ขะขู่ขะ
ใช่ค่ะ bitter melon
ก็เลยดูเหมือน เหมือนเหมือนนกมาขี้ไว้
<laughs> คือเขาจะยังไงรู้ไหม เพราะว่าเวลาเวลาเขาสุกอ่ะ เขาจะเหลืองๆ แล้ว แล้วลูกเขาจะแตกออก แล้วนกอ่ะก็จะไปกินเม็ด นกจะไปกิน แล้วตัวเม็ดอ่ะก็จะไปอยู่ในลำไส้ของนกไง แล้วทีเนี้ยพอนกเขาเขาบินไปตรงไหน แล้วเขาไปขี้อ่ะ เขาไปถ่าย ก็เนี่ยมะระขี้นก เพราะว่าจากขี้ของนกอะค่ะ
อ๋อก็เลยเกิดมาเป็นต้นมะระ
ทำให้เกิดเป็นต้นมะระเงี้ยค่ะ อันเนี้ยขมแน่นอน พอขมแน่นอนก็คือลดความร้อนนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยา อันนี้ควีนพอนึกเมนูอะไรออกบ้างสำหรับมะระ
เอ่อผัดได้ไหมคะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าหนูไม่เคยกินอันนี้แต่หนูเคยกินมะระไงแต่คิดว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันน่าจะแบบมาหั่นแล้วก็มาผัดหรือไม่ก็จิ้มเอ่อน้ำพริก
ใช่ค่ะ อันนี้คนโบราณก็จะเอามาลวกจิ้มน้ำพริก ส่วนพี่หมออ้อมก็คือลองเอามาทำนะคะ เป็นมะระสองสหาย เป็นต้มจืดมะระสองสหาย ก็คือเป็นมะระจีนกับมะระขี้นกเอามาต้มรวมกัน ตัวนี้เส้นใย
เส้นใยเยอะใช่ไหมคะ
เยอะมากๆ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาล ลดน้ำตาลในเลือดด้วย น้ำตาลในเลือด คือพอใครน้ำตาลสูงๆใช่ไหม
กลิ่นคือเหม็นเขียวเลยอะรู้เลยว่าต้องแบบแรงแน่นอน
ใช่ กินมะระขี้นกอะน้ำตาลลง อืม น้ำตาลในเลือดสามารถที่จะลงได้ เจ็ดแล้วใช่ไหมคะ แปด อันนี้ง่ายเลย ง่ายเลยอันเนี้ย
อันนี้อะไรคะ
เห็นไหมคะ
ใบอะไรเอ่ย
เห็นไหมคะ ชู ภาคใต้คนภูเก็ตรู้เปล่าชู
ใบที่มันอยู่ในแกงชะพูเหรอคะ
ใบเหลียง ใบเหลียงใบเหลียง
ใบเหลียงใบเหลียงผัดไข่
ใช่ ใบเหลียงผัดไข่อันนี้แบบ อร่อยมากอ่ะอร่อยมากใบเหลียงก็เป็นยาเย็นสรรพคุณก็คือมีเส้นใยเยอะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีด้วยแล้วทำง่ายใบเหลียงต้มกะทิก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่
เออ
เคยทานอยู่ค่ะอร่อย
ใช่อันนี้ใบเหลียงละอ้าวไปที่น้องควีน
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
สุดท้ายของหนู ถั่วพลูค่ะ
ถั่วพลูแต่หนูรู้นะว่ามันอยู่ในยำมันจะมียำถั่วพลูกุ้งสดแล้วก็ใส่ไข่ต้มอะไรประมาณนี้เคยเห็นเขาขายอยู่
ใช่ ใช่ส้มตำยำลาบ
หรือว่า ลวกก็ได้แล้วก็กินกับน้ำพริก
ก็เรา
สดก็ได้นะ
ที่เคยเห็นน่ะถั่วพลูราดน้ำกะทิอ่ะ
อื
เออแล้วก็กินกับหลนก็ได้อย่างเงี้ยหลนปูหลน
ม โอ้ ค่ะ
หลนอะไรเงี้ยหลนปูหลนปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
ได้เมนู หลากหลายมาก
อร่อยมากนะคะสุดท้ายท้ายสุด
ค่ะ
นี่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 
อุ๊ย
ง่ายมากอ่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่หมออันนี้ที่เต่ากินปะ
เออ
ผักบุ้
ใช่
งกำลังนึกกลัวแบบว่า
relate กับเต่าด้วยความเอ็นดูผักบุ้งค่ะผักบุ้งนี่ขึ้นง่ายมากแล้วก็หาง่ายมากผักบุ้งหนูเอามาทำเมนูอะไรบ้าง
ผัดผักบุ้ง ที่มันไฟ
ผักบุ้งไฟแดง
อ่าผักบุ้งไฟแดง
ใช่แกงหมูเทโพอ้าวแต่ก็ต้องระวังว่าแกงหมูเทโพก็จะมันเกินไประวังร้อนในนะแต่ว่าใดๆยำผักบุ้งก็ได้เอาผักบุ้งไปลวก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้มกะทิเนาะที่แบบเอามาจิ้มกับ
ส่วนตัวชอบอะไรระหว่างเย็นตาโฟ
อ๋อ
กินกับผักบุ้งแบบอร่อยมากหรือทำเป็น
ผักบุ้งไทยกับผักบุ้งจีนต่างกันเยอะไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยสายพันธุ์ก็แตกต่างกันจริงๆมันจะเป็นรูปร่างนะคะแต่ว่าคุณประโยชน์ก็ใกล้เคียงกันนะคะสามารถเอามาทำยำผักบุ้งฝอยผัดผักบุ้งฝอยอย่างเงี้ยได้อันนี้เด็กกินได้
ค่ะ อืม
ง่ายๆเลยก็จบแล้วค่ะสิบ้ผักแก้ร้อนใน
อืม โอ ดีมากเลย
ดีไหมดีไหมอืม
ดีค่ะดีมากๆเลยก็ให้ทุกคนนะคะลองไปตามหาซื้อหาตำกันดูนะคะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าหาง่ายเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าเดินตลาด
รวดเดียว
รวดเดียวร้านเดียวจบนะคะก็ลองไปหา วัตถุดิบนะคะเพื่อมาทำเมนูเพื่อที่จะมาปรับคลายร้อนในร่างกายของเรานะคะก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็หาอาหารที่มีประโยชน์แบบนี้มาคลายร้อนให้กับตัวเราเองแล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะสาระดีๆนะคะก็ยังมีต่อเนื่องนะคะอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะติดตามรายการ Health Me Happy นะคะหมออ้อมกับน้องควีนนะคะก็จะนำสาระดีๆมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะคะกด subscribe ด้วยนะเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ